อร่อยไหมคะ ชอบไหมคะ
นี่คือเป็นดับไฟเขา
ค่ะไปหาพ่อแล้ว
บอกให้นะที่นั่นไม่ใช่เลยแต่ไม่ใช่กันแต่ละกันเลย
อ้าวคืออะไร
เดินเลยค่ะเดินเลยเดินเลยเธอ เดี๋ยวรอตองก่อนนะตองอุ้มรอก่อนรอก่อน ลงเลยลูก ลงมาเลย เปเปอร์มนุษย์ขนมปังขิง
สวัสดีครับวันนี้ได้มาเฟสแอนด์แกรน
เมืองไอศครีมพัทยา ตอนนี้นะคะน้องเลสแม่ยังหลับอยู่ปะเราไปกินไอติมรอกันก่อนเลย ไปเลยค่ะ วิ่งไปเลย
นี่พอชาเขียวพอ
ไปนั่งกินกับน้องปะ เลสเม่ตื่นหรือยังอะ
นี่มานี่แล้วเนี่ย
อ้าว สวัสดีค่ะ คนสวยเปเปอร์ครับลงไปเฝ้ากระเป๋าก่อนปะ เดินไปห้องนู้นปะ พ่อกระเป๋าแม่อยู่นู่นค่อยๆเดิน ช่วยแกะหลอดให้แม่หน่อยได้ไหม
กินยากเลย
ของเปเปอร์ 77 บาท
นั่นดิก็เลยได้ถ้วยมา
ของตองเท่าไหร่อ่ะ
กิน 165
ได้ค่ะ ร้องเหมือนหนูเลยใช่ไหม
นี่ไปอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยไก่งอกงอก
จ๋า ต้องวัดส่วนสูงก่อนนะคะ เกินไหม ไหนน้องเลสแม่วัดส่วนสูงสิ ถ้าเกินก็ต้องเสียตังค์ แล้วเราก็มาถึงเมืองไอศครีมยักษ์แล้ว ว้าว เด็กๆตื่นเต้นน่าดูเลย แสบตามากเลยค่ะ แสบตามากเลยค่ะ ใครจะไปไหนก่อนแม่
ด้วยช่วยไม่กด
เราจะไปนู่นเราไปไหนก่อนดี ตามพ่อแป๊กไปแล้ว ตามพ่อแป๊กไป พ่อแป๊กพาไป เดินเลยค่ะ เดินเลย เดินเลย ก้าวเลยลูก <laughs> ไปเลยลูก จะไปบ้านหลังไหน ไปหลังไหนดี ไปฝั่งนู้นไหม หวยระวังระวังเดี๋ยวลื่น แล้วก็มีที่ถ่ายรูปตรงนี้นะคะ โอ้ยเดี๋ยวตกน้ำพ่อแป๊กมาเอาแม่ก่อน และแม่ไม่ต้องไป
แล้วก็เดินลงมาเดินลงไปไปเลย เดินลงเดินลง
พี่เปอร์พี่เปอร์รอแม่ปิ๊กเดี๋ยวตก เราจะกลับกันแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะเมืองไอศครีม บ๊ายบายค่ะ กลับกันแล้วนะคะ